มือใหม่ลดค่าซ่อมได้เป็นแสนๆถ้ารู้เรื่องนี้ ข้อผิดพลาดที่ทำให้มือใหม่ซื้อรถเบนซ์มือสองต้องจ่ายค่าซ่อมหลายหมื่นหรือว่าเป็นแสนนั้น คือ ซื้อรถไม่ได้ตรวจสภาพโดยผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง เวลาไปซื้อ ก็ซื้อตามสภาพมา แล้วเอามาซ่อมกับอู่เบนซ์ก็มักเจอในส่วนของช่วงล่างหลวม เครื่องเสีย เกียร์พัง ตลอดจนพวกกล่อง ECU ระบบไฟฟ้าทำงานไม่ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงกว่ารถ ญี่ปุ่น เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงยกตัวอย่างสมมุติว่า เวลาที่คุณไปซื้อเนี่ยแล้วพลาดในส่วนของ หัวฉีดเนี่ย ถ้าหัวฉีดแตก หัวฉีดรั่ว หัวฉีดตันเนี่ย ซ่อมได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายหลักพันไปถึงหลักหมื่น ถ้าซ่อมไม่ได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนประมาณเกือบเกือบ30,000 บาท แล้วอย่างดีเซล OM651 มันก็จะมีอยู่ 4 หัว ค่าใช้จ่ายก็ร่วมแสนบาท นอกจากนั้นก็ยังเจอในส่วนของ ออยเครื่องเนี่ย ออยเครื่องรั่ว ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนหมื่นกว่าบาท ออยเกียร์ หมื่นกว่าบาท พวก คอมแอร์ ไดชาร์จหม้อน้ำ ไดสตาร์ท โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทำให้คุณต้องจ่ายเงินหลายหมื่นหรือว่าเป็นแสนบาท ซึ่งแก้ไขได้ ด้วยการ ให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ความสามารถนั้นช่วยตรวจสอบให้อย่างเช่น สมมุติว่าคุณอาจจะจ้างผู้เชี่ยวชาญที่เป็น เจ้าของอู่เบนซ์ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญภายนอกที่เขามีความรู้ความสามารถในการตรวจสอบรถเบนซ์เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบให้คุณตั้งแต่การใช้คอมพิวเตอร์สตาร์ในการตรวจสอบวิเคราะห์ว่าในรถเบนซ์นั้น มีอะไรที่มันบกพร่อง มีอะไรที่มันต้องซ่อม โดยใช้คอมพิวเตอร์สตาร์ Sentry Diagnostic ในการวิเคราะห์ว่ามีปัญหาในจุดไหน ซึ่งช่างก็จะรายงานให้กับเจ้าของรถ ทราบว่าถ้าจะซื้อรถคันนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์ หรือระบบไฟฟ้า มันปกติหรือไม่ แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกหัวฉีด พวกคอมแอร์ พวกหม้อน้ำ พวกออยเครื่องออยเกียร์ต่างๆ ตลอดจนพวกช่วงล่าง ลูกหมาก ปีกนก พวกโช้ค ต่างๆเนี่ย ช่างสามารถที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาก่อนที่จะซื้อได้ว่า ควรจะเปลี่ยนหรือว่าควรจะซ่อม คุณก็จะรู้ว่าคุณควรซื้อหรือไม่ แล้วควรซื้อในราคาเท่าไหร่ สุดท้ายคุณก็จะได้ประโยชน์จากการลดค่าซ่อมหลายหมื่น หรือว่าลดค่าซ่อมเป็นแสนบาท แล้วคุณก็จะมีความสบายใจ ซื้อรถถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้รถย้อมแมว เอาไปรถไปใช้อย่างมีความสุขคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินของคุณ และถ้าหากท่านใดที่กำลังจะซื้อรถเบนซ์มือสองหรือว่าซื้อไปแล้ว อยากจะซ่อมอยากจะ service หรืออยากจะขอคำแนะนำกับผู้เชี่ยวชาญให้ไปตรวจสอบรถให้ ก็สามารถจะปรึกษาได้ฟรี